สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้ค่ะ พลังแห่งการเยียวยาที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิต เขียนโดย เว็กซ์คิง ค่ะ แปลโดยกิษรารัตนาภิรัตน์คูโดนะคะ จากสำนักพิมพ์ How to ค่ะ เล่มนี้เป็นอีกหนึ่งผลงานของผู้เขียน Good Vibes Good Life นะคะ ที่จะมาบอกวิธีเยียวยาตัวเองจากภายในค่ะ เพราะไม่มีใครอีกแล้วค่ะ ที่จะรู้สึกถึงความเจ็บปวดของเราเท่าตัวเรานะคะ ดังนั้นก็มีแต่เราเพียงผู้เดียวเนี่ยแหละค่ะ ที่มันจะเยียวยาตัวเองได้นะคะ และการเยียวยาตัวเองจากภายในนี่แหละค่ะ ที่ผู้เขียนบอกว่ามันคือหนึ่งในวิธีการรักตัวเองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ เล่มนี้ Vex King ก็เลยจะมาสานต่อเทคนิคการสร้างแรงสั่นสะเทือนให้มันสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ ด้วยการมาแชร์ประสบการณ์ผ่านระดับชั้นต่างๆของตัวตน ผสานเข้ากับหลักการของโยคะ และเทคนิคง่ายๆที่เราสามารถเข้าถึงได้จริงนะคะ อย่างเช่น ข้อแรก การค้นลึกลงไปว่าอะไรมันเป็นสิ่งกระตุ้นให้เรารู้สึกเจ็บปวด ซึ่งเราอาจจะไม่เคยรู้ตัวมาก่อนก็ได้ ข้อที่สอง กำจัดความสัมพันธ์ที่เป็นพิษและสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงและมีชีวิตชีวาค่ะ ข้อที่สาม ปลดปล่อยความเชื่อที่จำกัดกรอบคิดและสร้างชุดความเชื่อใหม่ที่มันทรงพลังมากกว่าเดิม ข้อที่สี่ การค้นหาศักยภาพอันแท้จริงที่ซ่อนอยู่ในตัวเราค่ะ ข้อที่ห้าการค้นหาความเชื่อมโยงระหว่างคนหรือสิ่งที่เราไม่ชอบให้เจอ เพื่อจะได้เริ่มกระบวนการเยียวยาตัวเองได้ค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะว่าเพราะเหตุใดการเยียวยาตัวเองเนี่ยมันถึงได้มีความสำคัญต่อชีวิตค่ะ ข้อแรก เราจะได้ค้นพบความสุขและอิสรภาพที่แท้จริง เพราะบาดแผลในจิตใจของเราเนี่ยนะคะ มันจะส่งผลต่อความคิดและการกระทำของเราในปัจจุบันแบบไม่รู้ตัวค่ะข้อที่สอง กรอบความคิดของเราเนี่ยมันจะกว้างมากขึ้น ทำให้เห็นโอกาสต่างๆเพิ่มขึ้น แล้วก็ยังช่วยกำจัดอคติที่เกิดขึ้นในใจเราอีกด้วยค่ะ ข้อที่สาม ทำให้เรากล้าเผชิญหน้ากับปัญหาอุปสรรคหรือความท้าทายต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต เพราะเราได้เรียนรู้วิธีแก้ปัญหามาก่อนหน้านี้แล้ว เราก็เลยไม่กลัวค่ะข้อที่สี่ มันจะช่วยสร้างแรงสั่นสะเทือนในเชิงบวกที่ส่งผลต่อการรักตัวเอง การดูแลใส่ใจตัวเองมากขึ้น ข้อที่ห้า ทำให้เรามีความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์อย่างมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น ทั้งกับคนที่เรารู้จักเป็นอย่างดี หรือไม่รู้จักก็ตามค่ะ ข้อที่หก ทำให้สามารถเก็บกักพลังงานภายในร่างกายและจิตใจสำหรับการทำสิ่งดีๆในชีวิตได้มากขึ้นค่ะข้อที่เจ็ดค่ะ เราสามารถยกระดับชีวิตให้มีอิสรภาพอย่างยั่งยืนได้ค่ะ จุดเด่นของเล่มนี้จริงๆแล้วมันก็คือทุกเทคนิคเนี่ยนะคะ เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองค่ะ อ่านเล่มนี้แล้วนะคะ เราจะรู้สึกขอบคุณตัวเองเลยค่ะว่าเราได้มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตัวเองด้วยตัวของเราเองค่ะ ซึ่งก็เท่ากับเป็นการยืนยันคำพูดของ เว็กซ์คิง นะคะ ที่บอกเอาไว้ในเล่มค่ะว่าหนึ่งในวิธีการรักตัวเองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการรู้จักเยียวยาตัวเองจากภายใน เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกเจ็บปวดหรือยังคงมีบาดแผลทางใจที่รอการปะทุ เล่มนี้สามารถช่วยเราได้จริงๆค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ